เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆอากาศดีๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแวดล้อมดี ร่มรื่นครับต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติมีโรงจอดรถให้พร้อม มีพื้นที่เหลืออีกนะครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้กันได้เนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางวา ตัวบ้านมีสองห้องนอนครับสองห้องน้ำขออภัยนะครับหลังนี้มีสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลย แล้วก็ห้องโถงมีบ้านพักรับรองแยกอีกหนึ่งหลังครับเอาไว้จอดรถได้อีกหลายคันเลยทีเดียว นี่ครับบ้านพักแยกอีกหนึ่งหลัง แต่ละห้องสวยสะอาดนะครับพร้อมอยู่ ทำเลดีน้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วม ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อยู่สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าบ้านทำเลดีราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทตัดสดลดได้ครับตัดสดลดได้ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขาย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ